สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเที่ยงนี้มา9ทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ เครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กที่กำลังมาแรงคนไทยนิยมใช้มากที่สุดที่เป็นรูปภาพและนั่นคือโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ชื่อว่า Instagram นั่นเองนะคะ ปัจจุบันนี้คนไทยใช้ Instagram ไปแล้วกว่า 1,500,000 account ด้วยกันค่ะ ล่าสุดนั้นก็มีบริการนะที่ประมวลภาพความทรงจำประทับใจ ตลอดการใช้งาน Instagram 1 ปีที่ผ่านมานะคะมาให้บริการที่ชื่อว่า Best Moment นะคะ ภาพนี้เนี่ยจะประมวลเอาภาพที่คนนิยมที่สุดของเรานะคะ 5 ภาพ แล้วก็ประมวลเป็นวิดีโอค่ะ หลายๆ คนก็สอบถามกันมานะคะว่าจะทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววิธีการวันนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ค่ะดูที่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะพอเข้าไปแล้วเนี่ยแนะนำให้เข้าผ่านทางหน้าคอมพิวเตอร์ค่ะให้กรอก user แล้วก็ password ของ Instagram ของคุณนะคะจากนั้นเนี่ยระบบเขาก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้ถามเลยนะคะว่าต้องการที่จะทำภาพประมวลภาพความทรงจำหรือว่า best moment หรือไม่นะคะหรือถ้าคุณหาเมนูนี้ไม่เจอก็เข้าไปที่เมนู snapshot ค่ะเลือกแล้วนะคะเขาก็ให้เรากรอกอีเมลก็กรอกอีเมลลงไปเลยนะคะคุณใช้อีเมลประจำอะไรพอกรอกไปแล้วเนี่ยระบบก็ทำการประมวลให้เรานะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีคนใช้งานอยู่จำนวนมากค่ะบางคนนี่ก็อาจจะต้องรอหลายชั่วโมงนะคะถึงจะได้ภาพนั้นที่เป็นภาพวิดีโอส่งมาที่อีเมลของเรานะคะ คนที่ต้องการที่จะใช้ฟีเจอร์หรือว่าใช้บริการนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณเคยใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้อีกนะคะก็บอกกันไว้ก่อนนะคะเผื่อใครอยากจะได้หลายๆวิดีโอนั้นทำไม่ได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยพอได้วิดีโอนั้นมาที่อีเมลอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะคุณก็สามารถเอาภาพดังกล่าวเนี่ยไปโพสต์นะไม่ว่าจะเป็นโพสต์บน Instagram หรือว่าจะไปโพสต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆได้ด้วยนะคะเพียงแค่นี้นะคะก็จะทำให้เราแบ่งปันภาพความทรงจำของเราตลอดทั้งปีได้ค่ะสำหรับภาพ Best Moment ตอนนี้มีการแชร์กันทั่วโลกแล้วกว่า 200,000 ภาพค่ะใครที่ทำได้แล้วนะคะโพสต์มาบอกกับเราได้นะคะทีมงาน MCOT DOT NET จะคอยชื่นชมอยู่ด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงท้ายนี้นะคะไปปิดท้ายกันที่ช่วงของพาเหรดไอทีกับน้องแปมนะคะส่วนข่าวเที่ยงไอทีจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัสบดีค่ะเที่ยงนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
And one of the big announcements we've been tracking this year is the Samsung Chef Collection series of kitchen appliances.
สวัสดีค่ะ น้องปันปริยาพร ทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอที ค่ะ
And I'm here with the Chef Collection dishwasher.
วงการไอที กำลังจับตาไปที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริ
This is a very appealing, interesting new dishwasher because it has
กากับงาน แสดงสินค้า
water walls that not only work
ไฮเทค CES
to record how long you brush your teeth and how well you're brushing.
2014 ที่จะ มีของล้ำๆมาโชว์กันทุกปี
And it sends all that data to a smartphone app via Bluetooth to review the
ปีนี้เน้นไปที่อุปกรณ์เพิ่มความ ไฮเทคให้ชีวิตประจำวันอย่างในกลุ่มสวมใส่หรือ Wearable Technology มีสารพัดค่ะ ทั้งสวมข้อมือให้เป็นนาฬิกาเพื่อเก็บบันทึกกิจกรรมประจำวัน ไปจนถึงแว่นสวมศีรษะผ้าคาดผม หูฟังอัจฉริยะ หรือแปรงสีฟันบลูทูธ และยังมีอุปกรณ์ทำให้บ้านฉลาดขึ้นตามกระแส Internet of Things ที่จะเชื่อมเครื่องใช้ทุกชนิดในบ้านเข้าเน็ต หรือรถยนต์ที่ขับเองได้ หลายยี่ห้อดังก็นำมาโชว์ค่ะ แต่กว่าเราจะได้นั่งจริงก็ราวปี 2020 นอกจากนั้นยังมีกลุ่มทีวีและแท็บเล็ตที่ชูจุดขายหน้าจอละเอียดชัดระดับ 4K หรือหุ่นยนต์กับของแปลกๆอีกมาก ไว้โอกาสหน้าแปมจะนำมาเจาะลึกกันค่ะ